พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
สวัสดีครับกระผมสิบเอกธนพลคงอิวผู้ดำเนินรายการจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงนฤมลสังเมือง จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 2/65 รหัส 3-2 ข004 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนอยู่ที่วัดใหญ่ค่ะ
หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารครับถ้าพบเจอกับเราสองคนเมื่อไหร่วันนี้เราอยู่ในรายการของมณฑลทหารบกที่39โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39กองทัพภาคที่3ครับวันนี้เราอยู่ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาพระราชวังจันทร์และสองฝั่งริมแม่น้ำน่านตั้งแต่แนวเขตไหนบ้างครับพี่ขวัญครับ
ตั้งแต่หน้าค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ยาวมาจนถึงหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ของเราค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังพลโดยเฉพาะจิตอาสาพระราชทานของเราก็ทยอยเดินทางมาถึงกันแล้วนะครับอีกสักครู่จะมีการร่วมการทำพิธีเปิดแบบเล็กๆนะครับแล้วก็จะกระจายตามจุดเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศแต่ก่อนที่จะไปรับชมภาพบรรยากาศการทำงานของเราในวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ยอดชมยอดไลค์ยังไม่พุ่งเลยครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ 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 ก็เชิญชวนกันกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานหรืออีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok ค่ะ
แน่นอนครับทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่รับชมจากสำนักงานแล้วก็เขตพื้นที่ต่างๆได้รับชมภาพการทำงานของพวกเราเหล่าจิตอาสาพระราชทานตั้งแต่ช่วงเช้ายาวไปจนถึงช่วงเย็นในทุกๆวันในวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกครับแน่นอนครับจังหวัดพิษณุโลกมีแลนด์มาร์คสำคัญแล้วก็มีอีกหนึ่ง
ค่ะ
Unseen Thailand ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกก็คือหลวงพ่อพระพุทธชินราชเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศภายในวิหารด้านในก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมภาพบรรยากาศการทำงานของพวกเราเหล่าจิตอาสาพระราชทานในภารกิจในวันนี้จิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาเขตพื้นที่พระราชวังจันทร์และสองฝั่งริมแม่น้ำน่านวันนี้มณฑลทหารบกที่39โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39จะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ ไปค่ะ
ทุกท่านครับเป็นไงบ้างครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือว่าหลวงพ่อใหญ่ของเรางดงามไหมครับนี่คือพระที่สวยงามที่สุดในโลกอยู่ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารของเราในวันนี้พี่ขวัญครับและตอนนี้ท่านแม่ทัพภาคที่3ท่านพลโทประสานแสงสิริลักษณ์และคณะผู้บังคับบัญชาจากกองทัพภาคที่3วันนี้แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทานที่พวกเราภาคภูมิใจออกมาทำความดีที่นี่ครับที่วัดใหญ่ของเราแห่งนี้ภายใต้โครงการจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บริเวณพระราชวังจันทร์และสองฝั่งริมแม่น้ำน่านเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้จะตรงกับวันอะไรครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้มีหลายหน่วยทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนร่วมกิจกรรมในวันนี้เราอยู่กันที่โซนสีฟ้า
ใช่ค่ะ
โซนสีฟ้าหรือว่าโซน A นะครับซึ่งมีถึง
ค่ะ
12 หน่วยด้วยกันทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ในโซน A หรือว่าโซนสีฟ้ามีถึง 12 หน่วยที่หลอมรวมดวงใจแล้วก็รวมกำลังกันมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้โดยมีมณฑลทหารบกที่39กำกับดูแลนะครับซึ่งหน่วยแรกคือในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับศาลจังหวัดพิษณุโลกหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต
ค่ะ ค่ะ
9 ห้างสรรพสินค้าพิกซีพิษณุโลกครับ
ค่ะกองทัพน้อยที่3ค่ะเทศบาลเมืองอรัญญิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวพิษณุโลก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนและเทศบาลตำบลหัวรอค่ะ
และอีกหนึ่งเยาวชนจิตอาสาในวันนี้ที่ร่วมกิจกรรมของเราก็คือน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 39 ตอนนี้ท่านแม่ทัพเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมภาพบรรยากาศการทำงานของเราในวันนี้กันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ ภาคที่ 3 ได้ร่วมบันทึกภาพกับเหล่ากำลังพลจิตอาสาและน้องๆรดจิตอาสาครับตอนนี้ได้เริ่มคิกออฟกิจกรรมที่ 1 คือการกวาดล้างบริเวณด้านหน้าพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับด้านหน้าพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชของเรานะครับเพื่อเป็นการชะล้างสิ่งสกปรกเพราะว่าในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาหรือว่า 2 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับคือเทศกาลลอยกระทงของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับออกมาลอยกระทงแล้วก็ร่วมเทศกาลลอยกระทงทำให้นะครับมีในส่วนของขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับติดบริเวณพื้นทำให้ต้องมาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณตรงนี้กันครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับไม่ว่าภารกิจนั้นจะยากสักแค่ไหนอุปสรรคต่างๆนะครับก็สามารถบรรลุล่วงได้ด้วยดีเพราะความร่วมมือร่วมใจกันของเหล่าจิตอาสาของเราในวันนี้ครับ เห็นได้ว่ามีทั้งขยะมูลฝอยนะครับเศษขยะที่เราสามารถไม่เก็บกวาดได้ในประจำวันวันนี้ก็มาช่วยกันนะครับชะล้างทำความสะอาดเพื่อให้วัดของเราในวันนี้สะอาดร่มรื่นและก็พร้อมที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่วัดใหญ่ของเราครับ เนี่ย ซึ่งในภารกิจการกวาดล้างแล้วก็ฉีดทำความสะอาดบริเวณพื้นด้านหน้าพระวิหารแล้วก็บริเวณถนนด้านหน้านะครับวันนี้เราได้รับการสนับสนุนรถน้ำจากในส่วนของเทศบาลนครพิษณุโลกร่วมกับเทศบาลเมืองอรัญญิกนะครับในการสนับสนุนรถน้ำในการฉีดน้ำในวันนี้ภาพบรรยากาศด้านหลังของเราก็จะเป็นน้องๆนักศึกษาร่วมกับพี่ๆนะครับช่วยกันฉีดทำความสะอาดในส่วนของเศษดินเศษฝุ่นนะครับรวมไปถึงเศษธูปเทียนต่างๆที่หยดบริเวณด้านหน้าพระวิหารแล้วก็ถนนด้านหน้าตรงนี้เพื่อให้วัดของเราสวยงามและสะอาดรองรับนักท่องเที่ยววันละกว่าหมื่นคนที่จะเดินทางมากราบสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับ ทุกท่านครับและตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในการทำงานในทุกๆกิจกรรมและกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสองฝั่งแม่น้ำน่านของเราครับวันนี้อยู่กับน้องๆนักศึกษาชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อนายวัชเชษฐ์ประสบวัฒนาธรครับ นักศึกษาชั้นปีที่1จากโรงเรียนจันทร์หลวงรองครับ
จากโรงเรียนจ่านกร้องฝั่งตรงข้ามตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เราเองแล้วก็เพื่อนๆได้มาทำความดีในตอนเช้าในวันนี้
รู้สึกดีครับ เพราะว่าได้มา กับจากการขยะครับ
การขยะเยอะไหม
ก็เยอะพอตัวครับ
เยอะพอตัวเลย
จากวันลอยกระทงอะไรพวกนี้ด้วย
จากวันลอยกระทง
ใช่ครับ
ด้านในได้ไปช่วยเข้ามาไหม
ช่วยครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ข้างนอกได้เห็นปัญหาอะไรบ้างที่บริเวณด้านหน้าวัดของเราตรงนี้
เห็นขยะครับ
ขยะเราจะจัดการกับขยะตรงนี้ยังไง
ก็ช่วยกันเก็บครับ
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างในวันนี้
มีถุงขยะแล้วก็ไม้กวาดครับ
เตรียมมาจากโรงเรียนเลย
ใช่ครับ
โอเคครับและนี่คือเสียงสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆจากน้องๆนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารดจิตอาสาของเรานะครับไม่รบกวนแล้วไปปฏิบัติหน้าที่ได้ครับครับ ไป ทุกท่านครับและภาพบรรยากาศกิจกรรมของเราก็จะดำเนินต่อไปจนกว่าภารกิจของเราจะแล้วเสร็จในช่วงเช้าวันนี้นะครับซึ่ง30
ค่ะ
นาทีของเราก็หมดเร็วเหลือเกินนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปแล้วนะครับแต่ภาพบรรยากาศของเราก็จะประมวลให้เห็นในทุกกิจกรรมในกิจกรรมต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหล่าจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราตรงนี้วันนี้ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39ในนามกองทัพภาคที่3ของเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราตลอดมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและอย่าลืมค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะอีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok ค่ะ อย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ครับกระผมสิบเอกธนพลคงอิวผู้ดำเนินการจากศูนย์ในการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39
ค่ะดิฉันจ่าสิบเอกหญิงนฤมลสังเมืองค่ะ
ขออนุญาตลาทุกท่านไปแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา